Hello everyone, my name is Kavisala Masrat Odim. Today we feel great that we have joined this camp. It's funny and we have gained a lot of knowledge. Thank you all teacher that give knowledge us. Thank you.
วันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านดอนสรัตราชอุทิศได้มอบหมายให้คุณครูแนน แอนคุณครูบุ๋ม นำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เข้าร่วมกิจกรรม ค่ายยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ที่โรงเรียนจตุคามวิทยาคมอำเภอปักธงชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสาม ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอน การเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ คุณครูทั้งสองท่านได้ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักเรียนแบบ Active Teaching โดยเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เกิดความสนุกสนาน กระตุ้นให้ผู้เรียนอยากเรียนอยากรู้ และเมื่อใดก็ตามที่สิ่งที่นักเรียนอยากรู้ กับสิ่งที่คุณครูอยากสอนเป็นสิ่งเดียวกัน เมื่อนั้นการจัดการเรียนรู้ย่อมบรรลุวัตถุประสงค์ได้โดยไม่ยากเย็น การพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ ต้องเริ่มต้นที่คุณครูเป็นหลัก เมื่อใดก็ตามที่คุณครูจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Teaching เมื่อนั้นกระบวนการ Active Learning ก็จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ วันนี้รู้สึกยินดีที่ได้เห็นเด็กๆและคุณครูร่วมกันจัดการเรียนรู้อย่างมีความสุข ขอบพระคุณคุณครูและผู้มีส่วนร่วมทุกๆท่านที่ร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆเช่นนี้ขึ้นมา โอกาสหน้าหวังว่าคงจะได้มีกิจกรรมดีๆเช่นนี้ตลอดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกชพรจิตกลาง หนูมาจากโรงเรียนจตุคามวิทยาคม วันนี้หนูจะมาเล่าประสบการณ์การติวโอเน็ต ที่โรงเรียนจตุคามวิทยาคม หนูชื่นชอบคุณครูทุกท่าน และชอบทุกวิชา และหนูอยากขอบคุณคุณครูทุกท่านที่เผยแพร่ความรู้ให้หนู หนูจะนำหนูจะนำความรู้ที่หนูได้ที่หนูเรียนที่คุณครูเผยแพร่ให้หนู ไปใช้ไปฝึกฝนและจะทำโอและจะสอบโอเน็ตให้ดีที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ ผมผมชื่อเด็กชายนกรเบญพาดมาจากโรงเรียนบ้านหนองผักไล วันนี้ผมได้ผมได้มาติวโอเน็ตที่โรงเรียน จตุคามวิทยาคม ผมรู้สึกดี แล้วก็ผมได้มาเจอเพื่อนที่ต่างโรงเรียนและได้มาเจอครูในตำบลดอน ผมจะเอาความรู้นี้ไปฝึกการเรียนและไปสอบโอเน็ตครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย พิพัฒน์พงษ์ ลาภผักแว่น มาจากโรงเรียนบ้านโกกว่า ครับ ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้มาติวโอเน็ตที่โรงเรียนจตุคามวิทยาคมครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชฐา ศรีนุ่นวิเชียร มาจากโรงเรียนวัดบ้านพร้าว วันนี้หนูดีใจมากที่ได้มาเข้าร่วมติวโอเน็ตวันนี้ค่ะ หนูรู้สึกสนุกมาก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุวัชยาขอดดอน มาจากโรงเรียนวัดไม้เสียว วันนี้หนูรู้สึกดีใจมากค่ะ ได้เจอเพื่อนๆต่างโรงเรียนและครูอื่นๆ มาช่วยติวโอเน็ตในวันนี้ หนูจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการเรียน และใช้ในการติวโอเน็ตด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์ โฉมจังหรีด มาจากโรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราษฎร์อุทิศ หนูดีใจค่ะที่ได้มาเข้าค่ายวิชาการดอน และหนูดีใจค่ะที่ได้เจอเพื่อนๆ หนูจะนำความรู้ไปใช้ในเรื่องการเรียน และนำไปสอนน้องๆที่โรงเรียนค่ะ
Okay. Yeah.